I have these lucid dreams where I can.
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับวิชาภาษาไทยกับ Kru Eye เช่นเคยค่ะ คราวที่แล้วเราเรียนรู้ในเรื่องของการเขียนจดหมายถึงเพื่อนและก็ถึงบิดามารดาใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้เรื่องใหม่กันในเรื่องของการย่อความนั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อพูดถึงการย่อก็คือการทำให้สั้นๆลงใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของหลักการเขียนย่อความแต่ก่อนเราจะไปเรียนรู้เรื่องหลักการเขียนย่อความนะคะ เรามาทำความเข้าใจกับการเขียนย่อความคืออะไรกันดีกว่าค่ะ การเขียนย่อความนะคะ ก็คือการนำใจความสำคัญนะคะ มาเรียบเรียงใหม่ จากนั้นก็คือจะได้สั้นกว่าเดิมนั่นเอง พอสั้นกว่าเดิมก็จะมีความกระชับ แล้วก็เข้าใจในใจความสำคัญมากขึ้น โดยจุดประสงค์ก็คือจะทำให้เรารู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมจะเรียนรู้ในเรื่องของหลักการย่อความกันแล้ว งั้นเราไปเรียนรู้กันเลย ไปกัน
สื่อการสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่องการเขียนย่อความ กับ Kru Eye ศศิอำไพ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนบอกลักษณะของย่อความได้ สอง นักเรียนเขียนสรุปใจความสำคัญของเรื่องที่กำหนดได้ สาม นักเรียนบอกประโยชน์ของการย่อความได้ หัวข้อที่เรียน หนึ่ง ลักษณะของการย่อความ สอง หลักการเขียนย่อความ สาม รูปแบบการย่อความ สี่ ตัวอย่างการย่อความ การเขียนย่อความ คือการนำใจความสำคัญของเรื่องมาเขียนเรียบเรียงใหม่ให้ได้ใจความที่สั้นกว่าเดิม แต่ยังได้ใจความสำคัญว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร โดยต้องเป็นไปตามรูปแบบของการเขียนย่อความ หลักการเขียนย่อความ หนึ่ง อ่านเรื่องที่จะย่อให้จบ ให้เข้าใจเพื่อทราบว่าเรื่องนั้นกล่าวถึงใคร หรือทำอะไร ที่ไหน อย่างไร เมื่อไหร่ และผลเป็นอย่างไร สอง บันทึกใจความสำคัญของเรื่องที่อ่าน แล้วนำมาเขียนเรียบเรียงใหม่ ด้วยสำนวนของตนเอง สาม อ่านทบทวนใจความสำคัญของเรื่องที่เรียบเรียงแล้ว จากนั้นแก้ไขให้สมบูรณ์ โดยตัดข้อความที่ซ้ำซ้อนออก เพื่อให้เนื้อหากระชับ และเชื่อมข้อความให้สัมพันธ์กันตั้งแต่ต้นจนจบ สี่ เขียนย่อความให้สมบูรณ์ โดยการเขียนส่วนนำของย่อหน้าให้ถูกต้องตามรูปแบบของย่อความประเภทนั้นๆ ห้า การใช้สรรพนามในการเขียนย่อความ ไม่นิยมใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งและสรรพนามบุรุษที่สอง เช่น ฉัน ผม คุณ ท่าน แต่จะเปลี่ยนสรรพนามบุรุษที่หนึ่งและสองให้เป็นบุรุษที่สามแทน เช่น เขา พวกเขา เป็นต้น หก หากเรื่องที่จะย่อเป็นร้อยกอ ให้ถอดความแปลความเป็นร้อยแก้วก่อนที่จะย่อความ และต้องย่อความโดยใช้ภาษาสำนวนที่เป็นร้อยแก้ว เจ็ด ถ้ามีเครื่องหมายอัญประกาศ ให้ตัดเครื่องหมายอัญประกาศออก แล้วเปลี่ยนข้อความที่อยู่ในเครื่องหมายอัญประกาศ ให้เป็นข้อความบอกเล่าทั่วไป แปด หากมีคำราชาศัพท์ ให้คงคำราชาศัพท์ไว้เหมือนเดิม และการเขียนย่อความจะไม่นิยมใช้อักษรย่อนะคะเด็กๆการเขียนย่อความประกอบด้วยส่วนสำคัญสองส่วน คือ หนึ่ง ส่วนคำนำ เป็นส่วนที่เขียนเป็นย่อหน้าแรก เพื่อให้ผู้อ่านทราบที่มาของเรื่อง ว่าเรื่องที่นำมาย่อความนั้นเป็นเรื่องประเภทใด ถ้าเรื่องที่นำมาย่อไม่มีชื่อเรื่อง ผู้ย่อต้องตั้งชื่อเรื่องเอง สอง ส่วนที่เป็นใจความสำคัญของเรื่อง เป็นส่วนของเนื้อความที่เรียบเรียงแล้วตามหลักการเขียนย่อความ เวลาเขียนต้องเขียนให้ติดต่อกันเป็นย่อหน้าเดียว ไม่ต้องแบ่งเป็นหลายๆย่อหน้านะคะเด็กๆ การเขียนคำนำของย่อความ หนึ่ง เรื่องที่ย่อเป็นร้อยแก้ว เช่น นิทาน บทความ สารคดี นิยาย เรื่องสั้น ข่าว ให้ระบุประเภท ชื่อเรื่อง ชื่อผู้แต่ง ที่มาของเรื่อง ดังแผนภาพด้านล่างเลยนะคะเด็กๆ สอง เรื่องที่ย่อเป็นประกาศ แจ้งความ แถลงการณ์ ระเบียบคำสั่ง กำหนดการ ให้ระบุประเภท เรื่องอะไร ของใคร ให้แก่ใคร พร้อมวันเดือนปี ตามแผนภาพด้านล่างค่ะเด็กๆ สาม เรื่องที่ย่อเป็นพระราชดำรัส พระบรมราชโอวาท ปาฐกถา คำปราศัย สุนทรพจน์ ให้ระบุชื่อประเภท เรื่องอะไร ของใคร ให้แก่ใคร วันเดือนปี ดังนี้ค่ะเด็กๆ ตามแผนภาพด้านล่างเลยค่ะ สี่ เรื่องที่ย่อเป็นจดหมาย ให้ระบุจดหมายของใคร ถึงใคร เรื่อง วันเดือนปี ดังแผนภาพด้านล่างค่ะเด็กๆ ห้า เรื่องที่ย่อเป็นบทร้อยกรอง ประเภทต่างๆ เช่น โคลง ฉันท์ กาพย์ กลอน ร่าย ให้ระบุชื่อประเภท เรื่องอะไร ของใคร ที่มา ตามแผนภาพด้านล่างนะคะเด็กๆ ตัวอย่างการเขียนย่อความประเภทนิทาน ย่อ นิทาน เรื่องกระต่ายกับเต่า ของน้าจินนี่ จากนิทานอีสปสองภาษากระต่ายกับเต่า หน้า หนึ่งถึงแปด ความว่า กระต่ายตัวหนึ่งมีนิสัยขี้โม้โอ้อวดถึงความเร็วของตน มันท้าเหล่าสัตว์ทั้งหลายแข่งกับตน ไม่มีสัตว์ใดแข่งกับมัน จนเต่าตัวหนึ่งรับคำท้าของมัน เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น กระต่ายวิ่งนำเต่าไปลิบหูลิบตา มันหัวเราะ และพักหลับกลางทางด้วยความมั่นใจว่าตนต้องเป็นผู้ชนะ เต่าซึ่งคลานต้วมเตี้ยมตามมา มันเดินเลยกระต่ายที่หลับอยู่ และเข้าถึงเส้นชัยก่อนกระต่าย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น และหากมีความประมาทย่อมมาซึ่งความล้มเหลวนะคะเด็กๆ เด็กๆต้องไม่ประมาทด้วยนะคะ ประโยชน์ของการเขียนย่อความ หนึ่ง ช่วยให้เข้าใจเนื้อหาได้ในระยะเวลาสั้นๆ สอง ช่วยให้บันทึกสาระสำคัญต่างๆได้อย่างรวดเร็ว สาม เป็นพื้นฐานการจับใจความสำคัญของเรื่อง สี่ ช่วยทบทวนความรู้และความคิดรวบยอดนะคะเด็กๆ สรุปความรู้ การเขียนย่อความคือการสรุปใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านให้สั้น กระชับ เข้าใจง่ายนะคะ ส่วนเทคนิค อยู่ตามแผนภาพเลยค่ะ นักเรียนสามารถศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนหน้า หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยห้า ได้นะคะ จากเล่มด้านบนเลยค่ะ ฝึกคิดฝึกทำ กับใบงานที่ สิบสาม ย่อความ ในตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ให้ตอบว่า ย่อความคืออะไร หลักการย่อความมีอะไรบ้าง ส่วนที่สอง ให้นักเรียนเขียนย่อความจากนิทานที่กำหนดให้ เรื่องกวางกับเสือ และส่วนสุดท้ายให้เขียนประโยชน์ของการย่อความนะคะ จบบทเรียนแล้วค่ะเด็กๆ ไว้พบกันบทเรียนต่อไปนะคะ